거리 위 텅 빈 듯한 이 느낌 Running and rolling 열기로 가득 채워 reloading Running and rolling
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนโรงเรียนแม้นศรีกรุงเทพนะคะ วันนี้อาจารย์มีไวยากรณ์ตัวหนึ่งที่ใช้งานง่าย แล้วก็เจอบ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ นั่นก็คือไวยากรณ์จีมาเซโยเป็นการห้ามไม่ให้กระทำกิริยาบางอย่างนะคะ ลองไปดูกันเลยนะคะว่าไวยากรณ์ตัวนี้ใช้งานยังไงนะคะ
เราจะวางจีมาเซโยต่อท้ายคำกริยาเพื่อห้ามไม่ให้ผู้ฟังกระทำกริยาบางอย่าง โดยคำกริยาที่นำมานั้นจะอยู่ในรูปรากศัพท์ ซึ่งลงท้ายด้วยดา รูปนี้จะพบบ่อยเวลาที่เราเปิดดูคำศัพท์จากพจนานุกรมนะคะ เวลานำมาใช้ เราจะต้องตัดดาทิ้งก่อน จากนั้นจึงเติมจีมาเซโยต่อท้าย ตัวอย่างเช่น อาหารจานนี้ไม่อร่อย อาจารย์จะห้ามเพื่อนไม่ให้กินคำว่ากิน รูปรากศัพท์ก็คือ มอกตา เราจะตัดดาออกเหลือแค่คำว่ามอกอย่างเดียวนะคะ จากนั้นจะเติมจีมาเซโยต่อท้ายลงไป กลายเป็นมอกจีมาเซโย อ่านตามอาจารย์อีกครั้งนะคะ มอกจีมาเซโย จะแปลว่าห้ามกินหรือว่าอย่ากินนะคะ ตัวอย่างต่อมา เพื่อนจะซื้อรองเท้าคู่นี้ แต่ว่าราคาแพงนะคะ อาจารย์ก็เลยห้ามเพื่อนไม่ให้ซื้อคำว่าซื้อ รูปรากศัพท์ก็คือคำว่าซาดา เราจะตัดดาทิ้งไปนะคะ เหลือแค่คำว่าซาอย่างเดียว จากนั้นเติมจีมาเซโยต่อท้ายลงไป กลายเป็นซาจีมาเซโย อ่านตามอาจารย์นะคะ ซาจีมาเซโย แปลว่าห้ามซื้อหรือว่าอย่าซื้อนะคะ จีมาเซโยเป็นคำพูดในรูปสุภาพ แต่ถ้าเป็นคำพูดไม่สุภาพ เราจะตัดเซโยทิ้งไปให้เหลือแค่จีมา แต่ว่าคำนี้นะคะ จะใช้พูดกับเพื่อนสนิท หรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าเราเท่านั้น ใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะ อาจารย์มีตัวอย่างมาฝากด้วยนะคะ คำแรก คำว่าห้ามไป รูปสุภาพก็คือ คาจิมาเซโย ถ้าเป็นคำพูดไม่สุภาพคือ คาจิมา คำต่อมานะคะ ห้ามทำ คำพูดสุภาพก็คือ ฮาจิมาเซโย ส่วนคำพูดไม่สุภาพจะเป็นฮาจิมา คำต่อมานะคะ ห้ามร้องไห้ คำพูดสุภาพก็คือ อุลจิมาเซโย คำพูดไม่สุภาพจะเป็นอุลจิมา คำพูดไม่สุภาพเหล่านี้ ถ้าเราดูซีรีส์เกาหลี อาจจะเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ
หลังจากเรียนรู้การใช้ไวยากรณ์จีมาเซโยไปแล้ว อย่าลืมนำไปฝึกใช้กันนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ขอจบการให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
거리 위 텅 빈 듯한 이 느낌. Rolling and rolling 열기로 가득 채워 reloading. Rolling and rolling. 경계를 break break.